สวัสดีครับชาววัยรุ่น Roblox ทั้งหลายแหลกนะครับ ก็วันนี้เรามีดีๆ มานำเสนอนะครับ <laughs> ก็ดีๆนั่นแหละเนาะวันนี้ผมก็จะมาแจกของฟรีนะผมของฟรี 2023 นะผมที่สามารถรับได้ในตอนนี้ทั้งหมดเลยนะครับ สายฟรีต้องบอกได้เลยว่าถูกใจแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นหน้าโปรไฟล์ผมเนาะก็อย่าลืมมากดติดตามกันได้นะครับโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ ไปที่ Marketplace นะครับผมทำการกดตรงนี้เลยนะครับ มันก็เป็นการเข้าสู่ร้านค้าเหมือนซื้อของซื้อของแต่งตัวอะไรประมาณนี้ครับ โดยใช้ Robux นะไอ้พวกนี้ก็จะเป็นของแต่งตัวที่ใช้ Robux นะครับ ก็อย่างแรกครับมาตรงคำว่า Search นะครับ ขวามือบนนะ แล้วให้เราพิมพ์คำว่า FREE นะผมนี่นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยเนาะกด Enter ไปครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งหน้าต่างของฟรีทั้งหมดนะครับ ในตอนนี้ของ Roblox นะครับที่แจกฟรีนะครับ ก็เข้ามากดรับกันได้นะครับ ก่อนที่มันจะเปลี่ยนเป็น Robux นะครับ ของฟรีทั้งหมดนี้ก็นี่ครับมีเยอะเลยครับ เสื้อผ้าหน้าตานะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหน้าตา 3D ทรงผมเสื้ออะไรประมาณนี้ครับ ตัวละครนะครับ ก็สามารถเข้ามารับได้นะครับ สายฟรีนี่บอกได้เลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้นะครับของ 2023 นะครับ สายฟรีถูกใจแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีตังค์เติมนะคะโอเคครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ